ก็เข้าใจอยู่เนาะมันเป็นช่วง ไวรัสยังไม่สลายยังไม่หายไปจาก ประเทศจากโลกเรา มันก็ยากคือความเป็นห่วงของพ่อแม่ ถ้าลูกไปโรงเรียนเนี่ยเราไม่รู้ว่า เด็กเนี่ยจะไปเจออะไรมั่งที่โรงเรียน เพราะอย่างน้อยๆก็คือว่าผู้ปกครองที่ไปส่งเนี่ยสำหรับนักเรียนอาจจะปลอดภัย แต่สำหรับผู้ปกครองที่ไปส่งเราไม่มั่นใจว่าเขาไปทำงานมาจากไหนมั่ง มาจากพื้นที่ไหนมั่ง มาจากต่างจังหวัดมั่งอะไรเงี้ย แล้วเขาได้กักตัวไหมเขารับวัคซีนครบหรือยัง ข่าวที่ดูๆทุกวันเนี่ยคือเชื้อเนี่ยก็ยังไม่ได้ หายไปเลยอย่างเงี้ยมันยังมีเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ ยังไม่มีข่าวที่ว่าคนป่วยจะลดลง เชื้อค่อยๆเบาบางลงอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะมีแต่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยเชื้อกระจายไปทั่ว ทุกๆจังหวัดของพื้นที่อย่างเงี้ยครับมันก็ยังไม่สมควรเปิดเทอมครับ ครับ แต่ถ้าหากว่าทางรัฐบาลเขาแจ้งมาให้โรงเรียนเปิดเทอม ผมก็ยังไม่ไม่ให้ลูกไปเรียน ก็ใช้ลูกเรียนออนไลน์ก่อน เพื่อความปลอดภัยของลูก ครับ